ครับก็ขอสวัสดีนะครับพี่ป้าน้าอาลูกๆหลานๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับบุญร่วมมีดหมอนะครับ ของหลวงพ่อเดิมนะครับก็ได้ มานำเสนอนะครับ มีดหลวงพ่อเดิม2เล่มนะครับแล้วก็ สิงห์ คำรนนะครับ วันนี้นะครับเรามาดูกันนะครับ ว่ามีดสาลิกานะครับ มีดสาลิกาเป็นอย่างไรนะครับบางคนก็ยังไม่รู้นะครับ นี่ครับมีดสาลิกานะครับความยาวรวมด้ามนะครับ มีดสาลิกาอยู่ที่นะครับ3 นิ้วครึ่ง นะครับนี่นะครับยาวรวมด้ามนะครับ3 นิ้วครึ่งนะครับมีดสาลิกานะครับ เรียกว่าสมบูรณ์มากนะครับมีดเล่มนี้นะครับ เก็บรักษากันมาอย่างยาวนานนะครับ เป็นมีดสามกษัตริย์นะครับ มีดสามกษัตริย์นะครับบางคนก็ยังไม่รู้นะครับก็ ศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ มีดสาลิกาก็จะมีนะครับนาคอย่างนี้นะครับ นาคแล้วก็เงินนะครับเส้นขาวๆนี่เป็นเงินนะครับ นี่นะครับ ที่เหน็บนะครับเป็นนาคนะครับ นี่นะครับที่เหน็บนี่เป็นนาคนะครับ เส้นเล็กๆอย่างนี้เป็นเงินนะครับนี่นะครับเป็นเงินนะครับ แหวนนี่ตรงนี้เขาเรียกว่าแหวนรัดกลั่นมีดนะครับเป็นเงินนะครับ เป็นทองนะครับเส้นกลางๆนี่นะครับเหลืองๆนี่นะครับทองนะครับ แล้วก็นะครับรอยเชื่อมนะครับต้องสังเกตนะครับ เพราะว่านะครับ รอยเชื่อมนะครับต้องปราณีตแบบนี้นะครับนี่นะครับเป็นนาคนะครับ เส้นเล็กๆอย่างนี้นะครับเป็นเงินนะครับนี่นะครับลูกศรป้องอ้อยไข่ปลานะครับ เรียกว่าเก่าพอสมควรนะครับ มีจุดต้นๆนะครับ มีจุดต้น มีจุดกลางตอนต้นๆนะครับ มีดแบบนี้ต้องสั่งทำพิเศษเท่านั้นนะครับถึงเขาถึงจะทำนะครับไม่ใช่ว่าทำมาวางไว้สุ่มสี่สุ่มห้านะครับ เพราะว่าวัสดุนั้นนะครับ นำมา ทำนั้นมีราคาสูงนะครับนาคอย่างนี้นะครับเป็นงานะครับนี่นะครับด้ามงา นี่นะครับฝักงานะครับดูครับ นี่นะครับงาสวยฉ่ำเลยนะครับ นี่นะครับเป็นนาคนี่เป็นเงินนะครับเป็นทองนะครับ เส้นห้อยอยู่นี่ก็เป็นนาคเป็นเงินนะครับเป็นเงินนะครับ เงินเก่าก็ต้องออกคำๆอย่างนี้นะครับคาบใครนะครับขึ้นมานะครับเกาะนะครับ มีดสามกษัตริย์นะครับ ซึ่งมีราคาสูงมากนะครับ ถ้าไปอยู่กับเซียนนี่นะครับโอ้ราคาไปนะครับ หลายนะครับ นี่นะครับอยู่กับชาวบ้านอย่างเรานะครับก็ พอจับต้องได้นะครับ ท่านใดที่ศรัทธานะครับ เลื่อมใส ในพุทธคุณของหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับ ใครมองหาอยู่นะครับอยากได้อย่างนี้นะครับ แนะนำเล่มนี้เลยนะครับ มีดหลวงพ่อเดิมนะครับสามกษัตริย์ นะครับ มีดสาลิกานะครับ สาลิกาก็จะ2 นิ้วก็มีนะครับ เล็กๆนะครับ3 นิ้วก็มีแต่อันนี้3 นิ้วครึ่งนะครับ ขนาดสาลิกาถ้า4 นิ้ว4 นิ้วครึ่งก็เรียกว่ามีดปากกานะครับนี่นะครับ เราต้องเข้าใจนะครับ นี่นะครับงา เขียวๆนี่ไม่ใช่อะไรนะครับนี่นะครับเขียวๆคำๆนี่ก็คือนะครับคราบไคลของเงินนะครับ ซาบซึมซับเข้าไปในเนื้อ งานะครับนี่นะครับ นี่นะครับดูห่วงนี่เป็นเงินนะครับ สมบูรณ์นะครับมีดเล่มนี้นะครับ ท่านคฤหบดีนะครับ คนรวยนะครับ แถวอำเภอตาคลีนะครับมีดเล่มนี้นะครับ สั่งทำขึ้นมาแล้วก็ท่านก็ใช้อย่างสมบุกสมบันพอสมควรนะครับ เนื่องจากว่า ท่านพกติดตัวไปไหนมาไหนตลอดแหละครับนะครับ เพราะว่านะครับมีลายจานรอยจานลายมือของหลวงพ่อเดิมนะครับ บูชามาแล้วนะครับก็ต้อง นะครับ นี่นะครับ เอาไปให้หลวงพ่อเดิมปลุกเสกนะครับหลังจากบูชามาแล้วนะครับเป็นกรณีพิเศษนะครับ นี่นะครับรอยลายมือหลวงพ่อนะครับดูครับสวยงามมากเลยนะครับเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะครับมีดเล่มนี้นะครับ นี่นะครับลายมือหลวงพ่อเดิมนะครับ จานเบาๆลง ด้าม งานะครับ แล้วก็ฝัก งาอย่างนี้นะครับ ก็มีรอยมาลายมือหลวงพ่อนะครับ นี่นะครับ เห็นพอลางๆนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับนี่นะครับ ลายมือเห็นไหมครับ นี่นะครับลายมือหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่อีกนะครับก็มีนะครับ นี่นะครับ มีตลอดเลยนะครับ รอยจานลายมือหลวงพ่อเดิมนะครับมีดเล่มนี้นะครับ ทั้ง ด้ามและฝักนะครับมีรอยจานนะครับนี่นะครับทั้งสองฝั่งนะครับฝั่งนี้ก็มีนะครับ นี่นะครับสวยงามมากนะครับเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่นะครับ ท่านสั่งทำนะครับแล้วก็บูชานะครับแล้วก็ไปให้หลวงพ่อเดิมปลุกเสก เป็นกรณีพิเศษนะครับ เรียกว่าลูกศิษย์ผู้ใกล้ชิดหลวงพ่อเท่านั้นนะครับ ที่จะ ได้ มีลายมือหลวงพ่ออย่างนี้นะครับนี่นะครับ ดูครับสวยงามเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะครับ ความยาวรวมด้าม3 นิ้วครึ่งนะครับมีดเล่มนี้นะครับ เป็นมีดสาลิกา สามกษัตริย์นะครับนี่นะครับครบเครื่องนะครับ ดูครับ ใบมีดนะครับ ใบมีดก็อยู่ที่นะครับ นิ้วครึ่งเองนะครับ ไม่ถึง2 นิ้วนะครับนี่นะครับ นิ้วครึ่งกว่านิดหน่อยนะครับ ใบมีดอยู่ที่นิ้วครึ่งนะครับ ยาวรวมด้าม3 นิ้วครึ่งนะครับนี่นะครับ นี่นะครับลาย ตอกบนใบมีดนะครับลายใบโพนะครับ เสมาใบโพเต็มใบนะครับนี่นะครับในร่องนี้นะครับขาบใครขึ้นมา เกาะตามธรรมชาติของเขานะครับลายกระหนกดอกไม้สวยงามนะครับ เห็นแบบนี้นะครับเราก็รู้แล้วนะครับชื่อช่างนะครับ นี่นะครับเป็นฝีมือช่างฉิมนะครับ เป็นลายรอยตอก ลายด้วยฝีมือช่างฉิมนะครับ เราต้องศึกษาเรียนรู้ให้เข้าใจนะครับก่อนบูชานะครับก่อนที่จะตัดสินใจนะครับ เพราะว่ามีดสามกษัตริย์ มีดสาลิกานี้นะครับมีราคา สูงพอสมควรนะครับ ท่านใด อยากได้ไปไว้ครอบครองนะครับ ปกป้องคุ้มครองภัยร้ายต่างๆนะครับ ป้องกันคุณไสยป้องกันพวกคุณไสยมนต์ดำพวกผีปีศาจนะครับในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ในด้าน นะครับ เดินทางไปไหนใกล้ไกลนะครับปลอดภัยนะครับ นี่นะครับ อยู่ยงคงกระพันชายชาตรีนะครับมี หมอหลวงพ่อเดิมนะครับแล้วก็มีรอยลายมือหลวงพ่ออย่างนี้ด้วยนะครับยิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังไปใหญ่เลยนะครับ ดูครับการเข้าคลั่งกันแน่นเปี้ยเลยนะครับเห็นว่าเก่าๆอย่างนี้นะครับไม่มีโยกไม่มีคลอนนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ มีดสาลิกานะครับ ครบสมบูรณ์อย่างนี้หายากนะครับไม่ค่อยมีไม่ค่อยเจอนะครับ และยิ่งมีลาย มือหลวงพ่ออย่างนี้ด้วยนะครับ โอ้โหนะครับยิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังไปใหญ่เลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับมีดเล่มนี้นะครับ ทำน้ำมนต์ อาบทำน้ำมนต์กินขับไล่คุณไสยมนต์ดำพวกผีปีศาจนะครับ เล่มนี้เลยนะครับศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ เพราะว่ามีลายมือหลวงพ่อจารไว้บนใบมีดและก็ฝักมีด ด้ามมีด ขออภัยใบมีดไม่มีที่รอยจารนะครับขออภัยนะครับ มีแต่ผงมวลสารต่างๆอยู่ใน ด้ามนี้นะครับ ท่านใดนะครับมองหาอยากจะได้นะครับพกพาติดตัวไปไหนมาไหนนะครับ แนะนำเล่มนี้นะครับ ถึงจะเล็ก แต่ก็พุทธคุณนั้นเหลือนะครับเหลือล้นนะครับ เช่าบูชาไปแล้วก็จะสบายใจนะครับเพราะว่ามีลายมือหลวงพ่อ นะครับ แล้วก็มาดูเล่มนี้กันนะครับเล่มนี้ก็เก่าไม่แพ้กันนะครับนี่นะครับ งาฉ่ำเลยนะครับดูลั่นลาวอย่างนี้นะครับงาเก่านะครับ แหมเรียบเป็นเงินนะครับนี่นะครับเส้นเล็กๆอย่างนี้เป็นเงินนะครับตรงนี้ก็เป็นเงินนะครับ ดูที่ไม้นะครับไม้ก็ ลั่นลาวอย่างนี้นะครับไม้เก่านะครับ ก็ต้องมีการยุบตัวแห้งสนิทนะครับไม้พยุงนะครับ นี่นะครับ ด้ามงาฝักไม้นะครับราคาก็ต่ำลงมานะครับนี่นะครับ มีดเล่มนี้จะไม่มีรอยจานนะครับนอกจาก จะเอาไปให้หลวงพ่อจาร เท่านั้นนะครับ สั่งทำพิเศษนะครับ แล้วก็ไปให้หลวงพ่อ จารเนี่ยครับนะครับ ถึงจะมีรอยจานนะครับแต่อย่างนี้ไม่มีนะครับ เมื่อก่อนนี้กว่าจะได้นะครับต้องมี เงินพอสมควรนะครับด้ามงาฝักไม้อย่างนี้นะครับ ความยาวรวมด้ามเล่มนี้นะครับอยู่ที่6นิ้วนะครับ ใบ3นิ้วนะครับ นี่นะครับสวยงามนะครับ นี่นะครับ รอยตอกแบบนี้ก็ นะครับ เรียกว่าน่องสิงนะครับลายน่องสิงนะครับนี่สองฝั่งเลยนะครับ ฝีมือของ ช่างคนเดียวกันนะครับคือช่างสอนคือช่างฉิมขอไปนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับมีด น่าจะยุบเดียวกันใกล้ๆเคียงกันนะครับ90 กว่าปีนี่นะครับทันยุคหลวงพ่อเดิมปลุกเสก อธิษฐานจิตนะครับ มีด90 ปีนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับทั้งสองเล่มนะครับ ช่างคนเดียวกันนะครับ นี่นะครับ ตอกลายนะครับ ช่างเหลางานี่ก็อีกช่างหนึ่งนะครับช่างทำพวกนี้ก็อีกนะครับ มันคนละช่างนะครับ แต่ช่าง ฉิมอย่างนี้ตอกลายนะครับนี่นะครับ ช่างตีมีดก็อีกช่างหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ช่างคนเดียวกันนะครับเข้าใจให้ถูกต้องนะครับก่อนที่จะตัดสินใจ บูชานะครับ ต้องศึกษาเรียนรู้ให้เข้าใจนะครับแล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับ บูชาไปแล้วก็ไม่ต้องไปถามมนุษย์ตนใดนะครับ เพราะว่าเขาก็ไม่รู้นะครับแล้วจะ ไปถามเขาอย่างนี้นะครับเขาก็ไม่เคยเห็นอย่างนี้นะครับมันจะ เกิด ระคายเคืองแคลงใจนะครับ ตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับว่าใช่ มีดหลวงพ่อเดิมแน่นอนอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ ผ่านการทำพิธีปลุกเสกอธิษฐานจิตจากหลวงพ่อมาแน่นอนนะครับ นี่นะครับ เก่าถึงยุคนะครับ ทั้งสองเล่มนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจบูชาก็ต้องศึกษาเรียนรู้นะครับ แล้วก็จะได้ไม่ ได้ตัดสินใจด้วยตัวเองไม่ต้องไปถามใครนะครับ เช่าไปแล้วก็สบายใจนะครับ เราก็มาดูอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ชิ้นนี้ก็คือเสือ สิงห์สามขวัญของหลวงพ่อเดิมนะครับนี่นะครับ งาเก่าก็ต้องมีช้ำๆอย่างนี้นะครับงานะครับ งาเก่าเก็บ นะครับ นี่นะครับช้ำแห้ง นะครับ งาแห้งนะครับไม่ใช่งา สดนะครับ อายุ นั้นนะครับ ก็ถึงยุคหลวงพ่อเดิมปลุกเสกอธิษฐานจิตนะครับงาของหลวงพ่อเดิมรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ ดูนะครับสังเกตในร่องนี้นะครับการเซาะการแกะด้วยมือนะครับ นี่นะครับตัวอ้วนนะครับสิงห์สามขวัญนะครับ นี่นะครับ งาแห้ง นะครับ สนิทเลยนะครับแต่ไม่มีรอยจานนะครับ สิงห์รุ่นนี้จะไม่มีรอยจานนะครับ แต่ถ้าสิงห์ ทรงเครื่องนะครับอย่างนี้นะครับอย่างนี้สิงห์ทรงเครื่องนี่จะมีรอยจานนะครับนี่นะครับลายมือหลวงพ่อนะครับจานอย่างนี้นะครับ แล้วแต่นะครับ เอาไปให้หลวงพ่อจารให้ลงลายมือนะครับ ท่านก็จะจารให้นะครับนี่นะครับดูงานะครับ นี่นะครับดูสีงานะครับนี่นะครับสีเดียวกันอย่างนี้นะครับ นะครับ นี่นะครับ งาแห้งงาเก่านะครับ นี่นะครับ ท่านใดสนใจ นะครับ อันนี้สิงห์ ทรงเครื่องนะครับของหลวงพ่อเดิมแกะมาจากงานะครับ อันนี้สิงห์ฟ้าคำรณสามขวัญนะครับ นี่นะครับ ยกมือ ยกขา พร้อมที่จะประกบเหยื่อนะครับนี่นะครับ สิงห์สามขวัญนี่ก็นะครับในด้าน เมตตามหานิยม นะครับในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยค้าขายร่ำรวยนะครับ ผู้มีอำนาจนะครับ ปกป้องคุ้มครองนะครับ ลูกน้องอะไรอย่างนี้นะครับ บริวารอย่างนี้นะครับเป็นผู้นำนะครับนี่นะครับ เพิ่มเสริม บารมีนะครับ บูชาไปเถอะครับนะครับ ขึ้นคอนี่นะครับเสริมบารมีนะครับเป็นผู้นำคนผู้นำองค์กรอะไรอย่างนี้นะครับนะครับ สวยงามนะครับ ตัวใหญ่ตัวอ้วนนะครับนะครับ สิงห์สามขวัญหลวงพ่อเดิมนี่นะครับขึ้นชื่อลือนามอยู่แล้วนะครับนะครับติดอันดับ ต้นๆของ สิงห์งาแกะของอาจารย์ต่างๆนะครับ นี่นะครับ ใครสนใจนะครับก็โทรมาปรึกษาพูดคุยกันนะครับที่เบอร์ 088 586 1329 นะครับท่านที่เข้ามากันใหม่ๆก็อย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์กดติดตามไว้นะครับ เพื่อคลิปข้างหน้านะครับท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้ เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ